นี่สวัสดีค่ะ เอฟซี มื้อนี้สิมาถ่ายอันวิธีค่ะ วิธีอันลาบเทาอีกแล้วค่ะ นี่ โอ้ บ่ วิธีป่นเขียดค่ะ วิธีป่นเขียด ลาบเทายังบ่ทันได้เฮ็ดจ้า โอ้ มาเบิ่ง โอ้ มาเบิ่งการป่นเขียดเด้อค่ะเด้อ ป้าบุญมีลาวสิป่นเขียด
เว้าหยัง มามีวิธีให้เขาเบิ่ง
บอกแล้วกันสิเป็น โอ้ยเนาะ
มาเบิ่งตำป่นเขียดซื่อๆ
เออ มาเบิ่งตำป่นเขียดจ้า เนาะ
เฮ็ดกินเบิดละบ้านเฮาน่ะ
แม่น
บ้านเฮาเฮ็ดกินน่ะ เฮ็ดคือกันบ่ค่ะ ว่าจั่งซั่นไคแน่ คือกันบ่ล่ะค่ะ
ใส่ขิงใส่ข่า หรือใส่อิหยังก็ว่าไป เฮ็ดบ่ แบบนี้บ่
กินข้าวไปมาแล้ว
หอมดี เอาขั่วใหม่เด้อนี่ พริกตำลาบเทาน่ะ
เอา ป่นเขียดไปก่อน เอาป่นเขียดไปก่อนจ้ะ เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว
น้ำต้มคือสิเข้มบ่เลย บ่ต้องใส่เกลือ เอาใส่เกลือนำน้ำต้ม
แล้วนี่บักพริกเพิ่นสิตำใส่ลาบเทา เอาหมดแล้วแม่นบ่นี่
เออ บ่ทันได้ปิดขวัญ ใส่ลาบเด้อ
เอาแล้วเถอะเนาะ ว่าใส่ก็ใส่เลย บ่ปิดบ่หยังเนาะ
นึกว่าจะปิดไปแล้วเด้เว้ย
เออ มาใส่ มาใส่ลาบเทาซะนั่น
มันบอกเก่ง มันไปแย่งกินตัวนั้น
เอาใส่ให้ไป
มันสิเสียบ่ เอากุ้งโป้ไว้พวกแล้วไว้ใส่ลาบเทา
ทำไมขี้ก้อนใหญ่จังเลยนะ
โอ้ ตัวนั้นคือยังบักพริกนั่นบ่สิใส่ลาบเทา
เออ บักพริกเขาตำมื้อเช้า
ใส่ตื่มกัน
ใส่หัวขิงนำบ่
บ่ใส่ดอก
ใส่ใบมันเนาะ
พริกบ่พอใส่พริก
บ่ทันได้ฉีดยา บอกแล้วไอ้สลิดนี่มันน่ารัก
พอดีนะ ตัวนี้มันพอดี
เอาหมูพอดีเลย
เออ อันนี้ใส่หัวหอมอยู่บ่พริก
บ่ต้องใส่ดอก เอายกไว้แล้วนะ สองขีด เออ เอาต้น ต้นขั่วแล้วใส่ถ้วยให้
นี่ก็สิป่น นี่ก็สิปอกพริกให้จ้าเด้อ บ่เห็นดอกทางนี้ เห็นแต่ทางหลัง
กินซอยกัน
เห็นแต่ทางนี้
เฮ็ดซอยกันจั่งซั่นล่ะ
ให้เนี่ยคนบักพริกเพิ่น
ไม่เด้
เห็นไหม แล้วก็สิปล่อยมันแล้ว
โอ้ นี่ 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 นี่
คนบักพริก คนบักพริก
คนหนึ่งก็ตำป่น คนหนึ่งก็เลี้ยงแมว อยู่ในคลิปเดียวกันไปเลย
เออ อยู่นำกันนี่แหละ
บ่ได้เห็นกว้างขนาดนั้นเลย
ครอบครัวนี่ ครอบครัวนี่ ซอยกันเฮ็ดกิน ซอยกันเลี้ยงแมว
เธอก็ลองกินข้าวกับลาบเทาอ่ะ เธอไม่เคยได้กินลาบเทาใช่ไหม
กินอยู่ดี
บอกกินอยู่ดี
แซ่บเลยแหละ อุ้ย มันเกิดใหม่ อุ้ย จะแม่นเนาะ ไม่ได้ทุกมื้อที่บ้านนี่
โอ้ สองมื้อ
ฮะ
สองมื้อ
มันก็วันพระแล้วเด้
อุ้ย วันพระก็วันพระข้างขึ้นเนาะ
เออ ข้างขึ้นเดี๋ยวมันก็หยุด
โอ้
สองสามมื้อมันก็ดับ สองสามมื้อมันก็ขึ้นอีก
คือบ่เอาออกมาให้ได้เอาไปลอยไว้เดียว
เออ ไข่ขาว
อันพอมึงบอกว่าสิซื้อปุ๋ย แม่ว่าบ่ต้องซื้อปุ๋ยก็เอา เพิ่นสิซื้อหัวอาหารไก่ เพิ่นเอาซื้อหัวอาหารบ่ แม่ว่า โอ้ย มันสิถอกแล้วก็มันก็สิงามอยู่ว่า มันก็สิใส่หลายอย่างมันดีดมันตายนะ ใส่หลายโพด เบ่งปุ๋ยยังโพด ก็อย่างมันห่วงขาวห่วงหยัง
ตายคอห่วงไว้หน้าดง
ตายคอห่วงได
น้ำเนี่ยกินแค่นั้น
ฮะ ทั้งหน้ามึงทั้งหน้าพ่อมึงนั่นแหละ มันละ มันก็ดีละ มันก็สิถอกก็ย่านมันตายห่วงว่าสะดวก
ท่านมาดอก
เพิ่นสิเอาเงินไปซื้อหัวอาหารก็เอาให้เพิ่นแหน่
ซื้อหยังก็ให้เพิ่น ซื้อปุ๋ยก็ให้เพิ่น คันมี ว่าให้เพิ่นเอานำกู เพิ่นก็บ่เอา
ฮะ เอาไปผู้เดียวกัน หน่อย เพิ่นว่าจังได๋ มึงบ่เอา ฮะ มึงบ่เอาบ่ เออ ซื้อหัวอาหารกับมึง อัน ให้จักพันก็สี่ เดี๋ยวไว้ 4,000 โอ้ เจ้าตั้งหมื่นเพิ่นเลยนะ
เพิ่นสิใส่หยังแหน่บ่
สิซื้อหัวอาหารเพิ่นอันนี้
มันแพงเว้ย 2,000 มันซื้อหยังได้
แต่ว่าอันหัว อันปุ๋ยน่ะนะ มันบ่เป็นตาใส่หลายดอก มันย่านเขาตาย ก็สิว่ามันก็พอเซาแล้วว่าใส่หลายรอบแล้ว สองรอบแล้ว
ทางนั้นบ่มีครกใส่ เอาถ้าครกนี่เดี๋ยวเพิ่นก็ตำแล้วแล้วล่ะ พริกเฮากำลังฮ้อน มันยังฮ้อนอยู่ดอกพริกเฮา
เออ ใส่ก็ใส่น้อยๆ อย่าใส่หลายแฮงหลาย คันเพิ่นสิใส่ปุ๋ยนี่
ใส่งามๆ โลด ใส่งามๆ โลดจ้า
ตายมากก็เสียดายเนาะ
อาเพเอ๋ย อาเพเอ๋ย
เสียดายเฮ็ดได้แล้วก็บ่ได้นะ เฮ็ดได้แล้ว ใส่ก็เสีย มันบ่ทันได้เลย
คือบ่เอา เอาฮอร์โมนนี่ไปฉีดเอาอยู่นี่ ให้เพิ่นลองเปลี่ยนวิธี
ไผล่ะสิฉีด
โอ้ ก็สายบ่เนาะ แต่คนที่สิหว่านปุ๋ยน่ะว่าฉีด
แต่มันดอก มันแต่
เพราะว่าอันหลอดไอ้ซองหนึ่งใส่ได้ตั้ง 20 กว่าไร่
อันนี้ตัวนี้ อันนี้วันนี้บ่เขือทันได้ปิดขวัญบ่ ทันได้ปิดขวัญให้ ปิดขวัญเขือให้
ใส่กับหมื่นก็ยังว่าสิเอาไป
เดี๋ยวก่อนนะ
ก็สิซื้ออันนี้ เสียงนั่น อาหารงัว อาหารหมูกัน
จังว่าก็ได้จ่ายเงินเป็น
หลายอย่างโหดปัจจัย แพงคือกัน
แล้วมื้อเช้าต้มมา
ยัง ต้มกับต้มหลายเก่า ซื้อมาก่อนน่ะนะ ว่ามันเหนียวก็ต้มใส่ก็ หักบ่หมดดอก บ่ไหวอยู่
นั่นแหละค่ะ เริ่มป่นเขียดแล้วจ้า ใกล้สิเสร็จแล้วเด้อ
ป่นเขียดอันนี้ใส่ผงนัวก่อน
ใส่ผงนัวก่อน แซ่บจ้า ใส่ผงนัว
ใส่ผงนัวก็บ่แซ่บ
มันไปบ่แจ้งบ่กินกับข้าว
แหลกบ่เนาะ
ก็เลยว่าอยู่บนไฟ เอาไปตั้งแต่ว่ามันเป็น ผู้รับเหมา ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ โอ้ย มื้อนี้ได้ฮอดเห็ดนี่ค่ะ ยังทันได้แกงเห็ดอยู่ มื้ออื่นแหละ สิต้องแกงเห็ดค่ะ
แกงใส่หมูก็มี
ฮะ กะซั่นส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอฟซี เด้อจ้าเด้อ เพิ่นตำป่นเขียดแล้วจ้า ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปใหม่ต่อนะ